น้ำตาล ณัชชา ลูกสาวตั๊กมยุรา ตอบปมสงสัยเรื่องท้อง รับมีลูกแล้ว เผยสาเหตุเลิกสามีฮ่องกง กลายเป็นกระแสฮือฮาทั้งโลกออนไลน์ เมื่อภาพใน ไอ จี ของน้ำตาล ลูกสาวของตั๊กมยุรา ได้ลงรูปคู่กับเด็กน้อย ที่กำลังน่ารัก และมีคนถามไถ่กันว่า หนูน้อยคนนี้คือใคร เพื่อไม่ให้สงสัยกันนาน น้ำตาลได้เปิดเผยเรื่องราวของความรักของตนเองผ่าน ไอ จี โดยระบุว่า หนูน้อยคือลูกของเธอเอง แต่ได้เลิกรากับสามีชาวฮ่องกงแล้ว พร้อมกับได้บอกว่าไม่ใช่ท้องไม่มีพ่อ แจ้งเหตุที่เลิกเพราะในอนาคตไม่อยากให้ลูกเห็นภาพพ่อแม่ทะเลาะกัน โดยน้ำตาลได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวอย่างละเอียด ขอพื้นที่ตรงนี้ตอบประเด็นที่มีคนสงสัยนะคะ ที่หนูโพสต์ลงคือลูกของหนูเอง ไม่ได้อุ้มท้องหรืออุ้มบุญอะไรค่ะ หนูได้ตัดสินใจแยกทางกับคุณพ่อของน้องที่เป็นชาวฮ่องกงได้ประมาณสามเดือนแล้ว ไม่ใช่ท้องไม่มีพ่อนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้ตัดสินใจแยกทางกัน ได้คิดทบทวน อดทน และไตร่ตรองมาอย่างดีที่สุดแล้ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้ไม่สามารถรับได้ ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงค่ะ บวกกับการด่าทอ หยาบคาย และไม่ให้เกียรติหนู ไม่อยากให้ลูกเติบโต มาเจอพ่อแม่ทะเลาะกัน เสียงดัง มันจะมีผลกระทบที่รุนแรงต่อตัวเด็ก แบบที่เราคาดไม่ถึงในอนาคต หนูจึงได้หาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจแยกทาง และปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเด็ก และได้ข้อสรุปว่า การเลี้ยงเดี่ยวในสภาพแวดล้อมที่ดี มีตายาย ป้า น้าอา และคุณแม่ที่รักเขาแบบเต็มเปี่ยม เด็กจะได้ไม่รู้สึกขาดหรือเจ็บปวด เท่ากับต้องมาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง การมีลูกคือของขวัญล้ำค่าที่สุดในชีวิต เป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตหนูขอบคุณค่ะ ทั้งนี้ทางด้านตั๊กมยุรา ในฐานะคุณแม่ ได้แชร์ภาพข้อความของลูกสาว ที่เขียนขึ้น และได้เขียนว่า คุณพ่อคุณแม่เคารพในการตัดสินใจของน้ำตาลเสมอ ต้องบอกเลยว่า เบบี้ตัวน้อยน่ารักมากๆ คุณตาคุณยายต้องหลงหลานแน่นอนเลยล่ะค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ